โอ้ยเสียงดนตรีครับ <laughs> ตอนนี้ไม่ต้องพูดเลยว่าเราอยู่ตรงไหน วันนี้เรามา งานวัดครับ สิบหกนาฬิกาสิบแปดนาฬิกาครับ เราก็จะหยุดแล้วครับ ส่งท้าย เทงานวัดครับ เลย อ่าเขาก็จะอาบน้ำอยู่วัดเลยครับเรา ขออาศัยอาบน้ำวัด น้ำเราก็มีให้อาบนะแต่ว่าเขาไม่อยากจะอาบกันไม่รู้เป็นอะไร ไป ดินค่อนข้างจะเปียกนิดหน่อย ไม่เป็นไรครับ วันนี้อาบ รอบสุดท้ายครับ อาบน้ำเลย เฮ้ยเดี๋ยวเช็คเที่ยวกัน ทำไรแซม อาบน้ำบ่ มาเสียค่าน้ำให้เขาบ่
วัดไงเราอาบน้ำวัด
เทอยู่วัดแล้วเก็บเงินวัดแล้วก็อาบน้ำวัด โอ้ยตาย
ก็จะไปกินข้าววัดอีกนี่
กินข้าววัด
เดี๋ยวให้จอดรอปุ๊บ
โอ้ย ปีพาดครับ <laughs> ดำซิ่งดินด่วนครับ ก็เที่ยวสุดท้ายเหมือนกัน เอ๊ะเทตรงไหนไหม เทตรงนี้ไหม เทตรงนี้ไหม ดันเนี่ย อ๋อ เทตรงนี้ป่ะ อ่ะนี่ถอยมา ถอยมาจานภาค เทเสร็จก็อ่า ทำการอาบน้ำวัดเลยครับ เทเทนี่ด้วย อันนี้เอาเทนี่ก่อนเหรอ เทนี่ก่อนเหรอ <laughs> เอาใจยากเอาใจยาก เราต้องเอาใจคนขับรถไถนะ จะเทซุ่มสี่ซุ่มห้าไม่ได้ ดันยาก ครับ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  อ่ะ ไป เจอดินเปียกครับ แต่รถไถพอดันได้อยู่ เฮ้ยชั้นสามชั้นสาม <laughs> เฮ้ยอาบน้ำวัดเลยเด้อ อาบน้ำวัดเลยเด้อ <laughs>
เดี๋ยวจะไปตัดผมก่อน
ตัดอยู่ไหน
เติมน้ำมันแล้วก็ค่อยตัดผม
อ๋อโอเค เสริมรอครับ เช็คเที่ยวกัน ได้ไหม
แม่ต้นไม้ถึง
อ๋อตรงนี้เลยนะ โอเค เดี๋ยวมาดูอ่า มาดู ลูกน้องดินด่วนว่าได้กี่เที่ยว อ่าวันนี้เราเข้ามาสายนะเฮ้ยเอ็กเทตรงไหนเนี่ย ถอยมา เดี๋ยวเสานัดเทตรงนี้แหละ อีกอีกพอ ทำเลย ทำเสร็จก็มาเช็คเที่ยวกันครับ เดินหน้ามานิดนึงเดินอีก พอพอพอทำเลย เดี๋ยวไปชนชายคา อ่าทุกคนอาบน้ำวัดครับ ถ้าได้กี่เที่ยว ดูเดี๋ยวมาดูว่า อ่า บังฝุ่นท้องช้างมันเป็นยังไง ต้องคอยโกยดินออกครับ ฝุ่นเยอะครับวันนี้ ถ้าไม่เป่ากรองนี่อยู่ยาก กี่เที่ยว ไม่แปลง สิบสี่ สิบห้าสิบหก วันนี้วิ่ง เกือบเที่ยงแล้วครับสิบหกเที่ยว ทุกคนอาบน้ำวัดครับ <laughs> อยู่แบบง่ายๆครับกินง่ายๆ อันนี้ก็เป็นสถานที่อ่าของวัดครับ เราก็เทเสร็จก็จะอาบน้ำเลย